สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลนิธิโพธิศาสตร์ วันนี้กับผมดร.ณัฐพุทธวัชรคุณดิลกมาเล่าเรื่อง พระสูตรต่อไปยังคงอยู่ในพระสูตรที่ชื่อว่าสักกปัญหาสูตร ก็คือ ปัญหาธรรมที่ท้าวสักกะหรือพระอินทร์ถามต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับวันนี้มาถึงตอนที่เรียกว่าการได้สมนัตตอนที่8เรากล่าวมากับประมาณ7ตอนแล้ว ตอนที่แล้วเป็นเรื่องของ ก็ยังคงอยู่ในปัญหาแรกก็คือว่าการจะดับ สิ่งที่เรียกว่าเครื่องผูกพันเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ในการที่ จะไปเกิดในชั้นต่างๆ ของจิต นะครับสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ในขั้นต่างๆที่สูงขึ้นไปที่สูงขึ้นกว่าเดิมนี่ทำยังไง นะ พระเจ้าก็บอกว่ามาจากทุกข์นั่นแหละมาจากความคิดปรุงแต่ง จะทำยังไงล่ะ ก็ได้กล่าวมาหลายตอนนะครับทั้งโสมนัสโทมนัส อุเบกขา นะทั้งปาฏิโมกข์รักษาศีลกายวาจาให้มันดี ครับสุดท้ายคราวที่แล้วก็พูดถึงว่า อย่าไปหลงในสัมผัสอะไรมากมายนะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันทำให้ ประเมินตนเนี่ยไม่ถูกต้องหลงไปแล้วมันก็ก่อให้เกิดโทษ นะ เกิดโทษไม่พอทำให้เกิดไปเบียดเบียน ไปทำให้เกิด อะไรเกิดไปเบียดเบียนไปเกิดการจองเวรทีหลัง ไอ้พวกนี้เพราะความรู้สึก ติดอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายอารมณ์สัมผัสทั้งหลายเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันจะต้องละต้องสังวรต้องสำรวมว่า มันตามความเป็นจริงว่าเป็นยังไง ตามสถานะตามสภาพที่เป็นจริง เพราะทุกอย่างมันไม่แน่นอนเคยได้ยังไงเคยอย่างนั้นมามันก็อาจจะไม่ได้ เพราะความไม่แน่นอนมันมี นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสำรวมอินทรีย์ ในวันนี้เป็นเรื่องของการสมนัสเป็นเรื่องของความดีใจ เป็นเรื่องของความเป็นสุขใจ สมนัส นะ ความดีใจ เป็นรู้สึกเป็นสุขเนี่ย นะ ซึ่งไม่มี สิ่งที่เรียกว่ากุศลอกุศลธรรมเนี่ยมันมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นการจะดับความคิดที่ถูกต้องเนี่ยความคิดที่มันเป็นเครื่องผูกพันเนี่ย ของสัตว์ในการก่อให้เกิด ไปสู่สุคติในภพภูมิต่างๆที่ต่างกันเนี่ย เพราะฉะนั้น การดับด้วย การรู้จักโสมนัส การดีใจหรือความเป็นสุขใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พุทธเจ้าก็ถาม ท้าวสักกะเลย จอมเทพพระองค์ยังทรงจำการได้ความยินดีโสมนัสความยินดีนะการได้โสมนัสเช่นนี้มาก่อน แต่นี้ได้หรือไม่ คือถามดู นะ จำได้ท้าวสักกะบอก ในสงครามระหว่างเทพกับอสูรที่เคยสงครามมา แล้วพระองค์นี่ชนะสงครามท้าวสักกะชนะอสูรนะด้วยสงครามชนะด้วยศาสตราวุธ นะได้ศาสตราวุธนะชนะด้วยอาวุธทั้งนั้น ไม่ได้ชนะความดีเลยสู้กันด้วยการอาวุธเลย ฆ่ากันเลย นะถามได้มีความรู้สึกดีไหม โอ้ดีเลย ตอนนั้นหลังจากชนะแล้วทำไงมีความรู้สึกดีไหมรู้สึกดี นะฮะรู้สึกยินดีไหมรู้สึกยินดียินดีในสองอย่างทิพโอชา กับอสูรโอชา หมายความว่าอสูรโอชาก็ อสูรเนี่ยแพ้เรามันก็โอชาสะใจ นะ ทิพโอชาคือ ได้สิ่งมันรู้สึกว่าการแก้แค้นการเอาชนะเนี่ยมัน รู้สึกดีอ่ะ ความรู้สึกดีใจยินดีมากความยินดีอย่างนี้ ฮะ นะแต่ว่า ท้าวสักกะ ก็รู้ดี นะครับก็กราบเรียนต่อพระพุทธเจ้าว่า พอพระเจ้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาท้าวสักกะตอบเลย บอกว่า ไอ้สิ่งเหล่านั้นนะมันชั่วคราวครับ พระพุทธเจ้าค่ะ สิ่งจริงที่ ในใจของท้าวสักกะหรือพระอินทร์เนี่ยในใจแล้วเนี่ยยินดีในการที่จะ ไม่ต้องใช้ศาสตราวุธในการเข่นฆ่า มันเป็นความยินดีที่ ไม่ใช่ความยินดีแบบใช้ศัสตราใช้ความยินดีจากการจะเอาชนะอสูรเนี่ย นะ มันเป็นความยินดีที่ไม่แท้จริง ความยินดีที่แท้จริงก็คือความยินดีในการที่จะ ลดละ ความอยากได้อยากเป็นของตัวเอง ความกำหนัดอยากได้อยากเป็นของตัวเอง ความสงบระงับเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็รู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อตรัสรู้เป็นไปเพื่อมรรคผลเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปรู้ไปเห็นเนี่ยการดับกิเลสดับตัณหากิเลสทั้งหมดเนี่ย นะครับนะเพื่อสงบระงับเนี่ยเพื่อให้รู้ยิ่งเพื่อให้ตรัสเพื่อไปตรัสรู้เพื่อให้ไปสู่สิ่งที่เป็นนิพพานเนี่ยเป็นความยินดี ที่ท้าวสักกะ หรือพระอินทร์เนี่ยอยากจะได้ จะมีความยินดีอันนี้มากกว่า ยินดีแบบที่เคยได้รับจากการที่เอาชนะอสูรเนี่ยเป็นความด้วยสัตราวุธเนี่ยเป็นความยินดีที่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว ไม่รู้สึกยินดี หลังจากที่พบพระพุทธองค์แล้วได้ฟังพระธรรมของพระพุทธองค์แล้วเนี่ย รู้สึกยินดีที่จะไปทางนี้ เนี่ยท้าวสักกะพูด นะ ทำไมยิ่งยินดีไปทางนี้ล่ะจะมีประโยชน์อะไรบ้างยินดีพระเจ้าถาม ท้าวสักกะบอกว่ามีความยินดีที่เป็นประโยชน์เนี่ย นะ อยู่6ประการ นะประโยชน์ของความยินดีนี้มี6ประการ ประการที่1ก็คือ มีอายุเพิ่มขึ้น คือมีอายุเนี่ยแต่ละชั้นของเทวดาแต่ละชั้นนี้อายุจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้าชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆอายุจะเพิ่มขึ้น มีความสุขในโลกทิพย์เนี่ยในระยะที่ยาวนานขึ้น จากการทำสิ่งที่เป็นกุศล นะถ้าไปยิงไปสู่นิพพานได้ไหมอายุจะยืนยาวมากสู่ชั้นอริยบุคคลโสดาบันนะสู่สกทาคามีอนาคามีอรหันต์อายุจะยาวมาก นะอายุยิ่งยาวยิ่งดี จากการสงบระงับจากสิ่งที่เป็น กิเลสตัณหา ไอ้ที่เป็นความยินดี นะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นมีอายุเพิ่มขึ้น ในชั้นที่สูงขึ้น ประโยชน์ข้อที่สองคืออะไร นะ ไปจุติในภพภูมิ ที่ดี นะตายไปแล้วเนี่ยไปอยู่ในภพภูมิสุคติที่สูงขึ้นเรื่อยๆที่ดียิ่งกว่าเก่า นะจากเทวดาชั้นหนึ่งไปเทวดาชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าไปจนชั้นสูงสุด ยิ่งสูงไปอายุยิ่งยืนมากขึ้นข้อสองคือว่าอยู่ในชั้นที่ดี นะ จุติในกายทิพย์ อยู่ในกลุ่มพรรคพวกที่ดี นะในเทวดาก็มีกลุ่มมีพวกนะ ก็จัดอยู่ในเทวดานี่จะมีถ้าชั้นต่างๆถ้าพวกเราเคยศึกษาเรื่องเทวโลกเนี่ยนะ จะมีชั้นต่างๆอยู่ ในแต่ละชั้นเนี่ย นะครับ ก็จะมี วรรณะมีผิวพรรณ มีกลุ่มคนที่ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยแตกต่างกันไป ตามไปกลุ่มพวก นะพวกไหนก็จัดไปเลยพวกโสดาบันพวกอะไรก็จัดเป็นกลุ่มเขาพวกมีกายละเอียดกายหยาบกายปานกลางเขามีกันมีประมาณ3อย่าง นะกายละเอียดกายหยาบกายปานกลาง นะก็อยู่ในพวกไหนล่ะ นะครับ นี่คือข้อที่สอง เกิดในครรภ์ในตระกูลที่ข้าพระองค์มีใจยินดี นะถ้าเป็นมนุษย์ก็อยู่ในครรภ์ในตระกูลที่ดี นะครับนี่คือ กุศลที่ได้โสมนัสที่ได้ ข้อที่สาม นะ ถ้ายินดีในการเป็นศาสนาข้อที่สามมีความยินดีในพุทธศาสนา นะเพราะทำให้เป็นผู้มีปัญญาไม่ลุ่มหลง นะมีสติปัญญามีสติสัมปชัญญะ นี่ข้อนี้เป็นข้อดีมีสติมีสัมปชัญญะ ข้อที่ได้ประโยชน์ที่ยินดี ข้อที่สี่ ก็ได้สัมโพธิ หมายความว่า รู้จักเห็นโลกโลกธรรม นะได้สัมโพธิคือบรรลุ ในแต่ละฌานในแต่ละญาณที่สูงขึ้นที่ปราณีตขึ้นที่ดีขึ้นกว่าเก่า นะ บนเส้นทางนี้มันจะมีสิ่งที่เจริญขึ้น นะครับนี่คือหมายก็ว่า นะจะบรรลุ นะเป็นอริยบุคคล นะเป็นเทวดาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ นะเป็นเทวดาที่มี ที่ชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะจากเทพเทวดาก็กลายเป็นชั้นพรหม นะจากเทพไม่พอนะต้องไปชั้นพรหมด้วยนะ แต่ในตระกูลพรหมตระกูลเทวดาไม่พอแม้แต่ตระกูลเทวดาชั้นสูงสุดแล้วที่สูงกว่าชั้นเทวดาคือชั้นพรหมต้องไปอยู่ถึงชั้นนั้นเลยนะ บรรลุสัมโพธิ นะข้อที่5ก็บอกว่า นะถ้าจะจุติใหม่จากเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์พระอินทร์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ย ถ้าพระองค์เนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ไปใหม่กลับไปเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ย พระองค์จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่บน ชั้นสูงสุดของชั้นเทวดาเลย เทวโลกเลย มีความปรารถนาสูงสุดของชั้นเทวโลกเลย นะครับ นี่ชั้นเทวโลกนะ ข้อที่6คืออะไรข้อสุดท้าย บรรลุชั้นพรหมเลย นะชั้นพรหมชั้นไหน ชั้นอัคนิฏฐบุตรภพ นะคือพรหมนี่มันมีหลายชั้นนะครับ นะพรหมชั้นที่หนึ่งก็คือบรรลุเรียกว่าฌานที่หนึ่งถ้าเข้าฌานได้คือเป็นพรหมแล้วพรหมนี่ไม่มีกามนะครับ กามคุณเนี่ยห้าคือชั้นเทวดาจะมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่นะ เสวยสุขอยู่ได้นะพอหมดสุขเนี่ยหมดกุบุญแล้วมันก็เกิดไปเป็นมนุษย์อาจจะเกิดไปเป็นอะไรอีก อยู่ในอบายภูมิเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตได้นะครับ นะกลับไปเกิดได้ เพราะมีกามคุณอยู่ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ลดจากนี้ได้เนี่ยเกิดไปชั้นพรหมเนี่ยนะ โอกาสที่อายุมันยาวเกิดให้มันยาวมากมากแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเกิดไปเป็น ในชั้นที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปเนี่ยมันยากลงไปแล้ว นะครับเขาบอกว่า แล้วสามารถที่ไปชั้นพรหมคือชั้นพรหมนี่ไม่มีกามนะครับกามคุณห้า ใจจะบริสุทธิ์ไม่มีกาม มีแต่รูป ชั้นพรหม มันมีเวทรูปอยู่ ครับมีเวทนาอยู่ ชั้นพรหม นะครับ แต่ไม่มีกามคุณนะครับเสวยสุขที่กามคุณห้าไม่มี นะครับก็อยู่ชั้นพรหมแล้วต้องการหวังชั้นพรหมไหน อคนิฏฐภพถ้าเราอ่านในเรื่องของพรหมโลกแต่ว่าพรหมโลกไม่ใช่เทวโลกนะเมื่อกี้เทวโลกนะชั้นสูงสุดเป็นเทวโลก ไม่พออย่าไปชั้นสูงสุดของพรหมโลก นี่คือความปรารถนาของท้าวสักกะ ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่แล้วก็เกิดไปสู่พรหมโลกเนี่ยขอให้ขึ้นไปสู่ชั้นสูงสุดของพรหมโลกคืออะไรชั้นไหนไหมอคนิฏฐพรหม อคนิฏฐพรหมคืออะไร คือชั้นสูงสุดของพรหม ที่เป็นอนาคามี บรรลุอริยบุคคลเพราะเป็นมนุษย์เนี่ยได้บรรลุอริยบุคคลโสดาบันสกทาคามีอนาคามี เป็นอริยบุคคลอนาคามีนะครับ ก็คือไปแล้วไม่กลับ คือถ้าบรรลุอยู่ในชั้นเนี่ยถึงไม่บรรลุนิพพานไม่รู้อรหันต์บรรลุอนาคามีแล้วเนี่ยจะไม่เกิดอีกครับไม่เกิดมาเป็นมนุษย์อีก ชั้นนี้ไม่เกิดมาเป็นมนุษย์นะเพราะท้าวสักกะจะไม่ขอเกิดมาเป็นมนุษย์อีกแล้ว เพราะพออยู่ชั้นอนาคามีเนี่ยสามารถที่จะ เป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินี้เลย ในภพที่เรียกว่า ในชั้นพรหมชั้นสูงสุดที่เป็นรูปประพรมรูปประพรหมชั้นสูงสุดนี่คือรูปประพรหมนะพรหมที่มีรูปอยู่ ชั้นสูงสุดที่เรียกอคนิฏฐภพ ขอตรงนี้เพราะอะไรไปจ่อการบรรลุนิพพานแล้ว การเป็นอรหันต์แล้วจ่อการบรรลุ หนึ่งต้องการที่เป็นเทวดาชั้นสูงสุด สองถ้าเป็นมนุษย์กลับไปเป็นมนุษย์หน่อยจะบรรลุชั้นพรหมเลยบรรลุอรหันต์บรรลุชั้น เป็นอริยบุคคลเลยชั้นอนาคามีเลยนะอนาคามีกิเลสหายไป 75% นะหรือกิเลสเพียง 25% แล้วไม่เกิดอีกครับไม่เกิดมาเป็นมนุษย์เลยสามารถที่บรรลุอรหันต์ได้ ใน นั่นเขาเรียกโอปปาติกะ นะนี่คือความปรารถนา ของท้าวสักกะโสมนัสที่ท่านปรารถนา อยากเป็นอริยบุคคลชั้นอนาคามี เพื่อไปจ่ออยู่ที่พร้อมชั้นพรหมรูปพรหมที่ชั้นสูงสุดคือ อากนิฏฐภพ นี่คือสิ่งที่ปรารถนา นี่ขนาดเป็นเทวดาชั้นสองนะ ท่านดาวดึงส์เนี่ยมีความปรารถนาอย่างนี้เป็นเทพเป็นราชาแห่งเทพนะ ยังปรารถนาบรรลุนิพพานเลย นะ สูงสุดในนิพพานก็คือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เนี่ยขอให้บรรลุอนาคามี แล้วพอตายจากอนาคามีเนี่ย ก็ไปอยู่ในชั้นอคลิตภพถ้าไม่บรรลุอรหันต์ก็ไปอยู่อคลิตภพ อยู่ชั้นพรหมรูปพรหมชั้นสูงสุด นี่คือสิ่งที่ปรารถนา นะ ข้าพระองค์เห็นประโยชน์6ประการดังกล่าวแล้วจึงมีความยินดีเช่นนี้ ข้าพระองค์มีความดริยังไม่ถึงที่สุดมีความเคลือบแคลงสงสัย เที่ยวหาพระตถาคต ข้าพระองค์ เข้าไปหาสมณะอยู่ในความสงบ สำคัญว่าเป็นสมณะพระพุทธเจ้า คือท้าวสักกะนี่เที่ยวควานหามาตลอดนะ หาไม่พบ หาใครที่ไหนมาไปสมณะทุกแห่งมาไม่พบมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นน่ะ ที่จะชี้ทางสว่างให้พระพุทธองค์ นะเมื่อพบพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพอพบแน่นอนว่าจะสามารถกำจัด ตัณหาได้ ถ้ากำจัดตัณหาได้รับรองเป็นอริยบุคคลได้เป็นโสมนัสในการที่6เลย ประการที่6เรียกว่าอคลิตภพมีแต่พุทธเจ้าเท่านั้นมีแต่พระธรรมของพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถที่จะบรรลุในชั้นสูงสุดที่ปรารถนา ในโสมนัสนั้นๆได้ เนี่ย ก็ได้พูดสิ่งอันนี้ กับพระผู้ นะข้าพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ข้าพระองค์กับพวกเทพกระทำตามนอบน้อม อันได้แก่ พระพรหมตั้งแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จักถวายนอบน้อมอันนี้แด่พระองค์ ขอวโลกาสทำการนอบน้อมแด่พระองค์พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่ตรัสรู้เนี่ยหามาหมดแล้วมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ทรงเป็นพระศาสดาที่ยอดเยี่ยม ไม่มีบุคคลทั้งในโลกและเทวโลกมาเปรียบเทียบพระองค์ได้ นี่คืออย่างนี้เลย นะทำให้ปรารถนาของพระอินทร์เนี่ยหรือท้าวสักกะไปถึงชั้นสูงสุด นะอยู่ในพรหมโลกที่สูงสุด นะ กำจัดกิเลสกำจัดตัณหา 75% เหลือนิดๆหน่อยๆเพียง 25% แล้วจะบรรลุอรหันต์และมาเกิดอีก นะถ้าจะทำสุดท้ายต้องเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไปเป็นเนี่ยอีกที ถ้ากลับมาเป็นมนุษย์อีกเขาเรียกว่าชั้นสกทาคามีถ้าใครที่บรรลุอริยบุคคลสกทาคามีต้องกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก่อน แล้วถึง ไปที่อนาคามีได้ แต่ถ้าพอถึงชั้นอนาคามียังไม่บรรลุอรหันต์นะครับเกิดตายกันไประหว่างนี้ไปอยู่ชั้นสูงสุดของพรหมโลก นะท่านปรารถนาชั้นสูงสุดของพรหมโลกแล้วไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วไม่เกิดมาเป็นเทวดาอีกแล้ว นะครับ นะและคนที่ชี้ทางสว่างได้คือพระพุทธเจ้าเท่านั้น ท้าวสักกะ ซึ่งเป็น ราชาของเทพชั้นดาวดึงส์พูดเช่นนี้ก็คือพระอินทร์พูดอย่างนี้เลย นะ พระอินทร์เนี่ยรู้ว่าเทวดาทั้งโลกเนี่ยทั้งในเทวโลกมันเป็นยังไง แต่ละชั้นนี่เกิดแต่ละชั้นนี่แตกต่างกันยังไงมาได้ยังไงไปรู้ไงถึงอยากอยู่ที่ชั้นไม่ใช่ว่าเทวโลกสูงสุดของเทวโลกแล้วไม่พอสูงสุดของชั้นอะไร ชั้นพรหมโลก นะคนที่ชี้ได้พระพุทธเจ้า นะก็เป็นอันจบในเรื่องนี้ที่ ท้าวสักกะ นะครับ ปรารถนา แล้วมีแต่พระพุทธเจ้าเนี่ย ที่สามารถชี้โสมนัสความพอใจอันนี้ได้ เป็นความพอใจที่ปราศจากศาสตรา ไม่ได้มาจากการเขียนฆ่าเบียดเบียนอย่างเช่นการรบชนะอสูรน่ะ พระอินทร์นี่เป็นหัวหน้ารบกับอสูรมาไม่รู้กี่ยกแล้วนะ รบชนะแพ้บ้างรบชนะตลอดนะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่ใช่กวนจะเสียหมดสมุทรอย่างเดียวนะรบมาหลายครั้งแล้วแพ้บ้างแพ้ก็เคยแพ้ ยักษ์บางทีเก่งกว่าเยอะนะ ชนะแล้วดีใจเสียใจดีใจแต่ดีใจอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ดีใจแบบพระเจ้าเนี่ยดี เป็นความสุขใจไม่ใช่ดีใจเป็นความสุขใจ สูงสุด ก็หมายว่าก็ตอบ หลังจากนั้น ท้าวสักกะก็เรียกปัญจสิกขา มา ว่าขอบคุณ นะขอบคุณที่พ่อปัญจสิกขาหรือคนทันที่ว่าปัญจสิกขาที่ถือพินเนี่ย ที่สามารถที่ให้ท้าวสักกะไปพบพระพุทธเจ้าได้และได้คุยปัญหากับพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าได้ชี้ทางสว่างให้แบบนี้ ในการดับ นะเหตุแห่งทุกข์คือดับคิดนั่นแหละเพราะคิดมันทุกข์ นะวิธีการดับคิดทำยังไง นะก็เลยพูดไปแล้วสุดท้ายเนี่ยก็พระเจ้าก็ถาม นะก็เลยตอบโสมนัสอย่างที่ว่าพบทางสว่าง และมีความปรารถนาเช่นนั้น นะครับ ก็ขอบใจเขา นะก็เลยตอบแทน ปัญจสิกะ คนทันด้วยว่าพ่อปัญจสิกะเธอมีคุณมากแก่เรา เหมือนกับว่ามีคุณมากที่ได้สามารถที่มาพบพระพุทธเจ้าได้พอดี ที่ทำให้พระผู้มีพระภาคทรงพอพระทัยก่อน คือทำให้พอพระทัยก่อน เธอทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยก่อนแล้วพวกเราจึงได้เข้าเฝ้า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะตั้งเธอไว้ในตำแหน่งของบิดาของเธอจะเป็นเจ้าแห่งคนทัน นะเป็นตั้งเป็นเจ้าแห่งคนทันเลย แล้วเราจะยกนางภัททาสุริยวัจฉาให้เธอแหม ยกเลยเป็นพ่อสื่อไม่ชักไปคุยกับ ราชาคนทันชื่อมาตุมพรินาตุมพรุ นะ นั่นแหละ นะ นับตุงพลุพลีหรือไงเนี่ยฮะถ้าจำไม่ กับบิดาของเท้าของนางมัทธาสุริยวัชชา แต่ยกให้เป็นภรรยาเลย นางจะเป็นผู้ที่เธอปรารถนาอย่างยิ่งแม่ จะเป็นพ่อสื่ออย่างดีขอบใจมากนะที่ทำให้พบพระพุทธเจ้า นะ หลังจากนั้น ท้าวสักกะ จอมเทพ ได้ธรรมจักษุ ลำดับนั้นท้าวสักกะจอมเทพทรงใช้พระหัตถ์ตบปฐพีทรงเปล่งอุทาน3 ครั้งว่า ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นพูด3 ครั้ง ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะครับ นะ อันหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเวยกรณภาสิทธินี้แล้วธรรมจักษุอันปราศจากธุลีคือกิเลสปราศจากมลทินเกิดขึ้นแก่ท้าวสักกะจอมเทพและเหล่าเทวดาอีก 80,000 องค์ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้น ทั้งปวงมีความดับเป็นธรรมดา นะครับ ก็เครื่องผูกพันของสัตว์ให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆเนี่ยนะครับมาจากคิดแล้วพระเจ้า ได้ตรัส กับท้าวสักกะทำให้ท้าวสักกะจอมเทพเนี่ยเห็นธรรม นะครับรวมพระเทวดาทั้งหมด 80,000 รวม 80,000 องค์นี้ในถ้ำอินทสาระนั่นน่ะมีถึง 80,000 คน มีจักษุเห็นธรรมเห็นว่าอันไหนที่เกิดอันไหนที่ดับได้ มันมีเกิดมันมีดับ นะครับและจะดับอย่างไร ครับวันนี้ก็ สุดท้ายเนี่ยตอนที่6เนี่ยการได้สมนัตเนี่ยความปรารถนา สมนัตของท้าวสักกะ ในการพบพระเจ้าก็เป็นอันจบลง พร้อมกับปัญหา ทั้งหลายที่พระเจ้าได้ตอบไป ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ จบในเรื่องพระสูตรที่ชื่อว่า สักกปัญหสูตร ตอนสุดท้ายที่มีจักษุเห็นธรรมท้าวสักกะ หรือพระอินทร์เนี่ยเห็นธรรมพร้อมๆกับเทวดาทั้งหมด 80,000 องค์ ที่ถ้ำอินทสาระ เวในภูเขาเวทิยกะ กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ